ครับ สวัสดีครับ โอ้ ว่างไม่ได้เลย แล้วไปทำอะไรมันอีกนั่นน่ะ เอ๊ะ
ไหน
ไปทำอะไรมัน
โอ้ ทำอะไรก็ได้ตัวรถผมเนี่ย
ผมรู้ว่าเป็นรถของคุณ
ทำอะไร โอ้ ยกหัวมันระบายอากาศเฉยๆ พักเที่ยง
ผมก็ไม่ได้ว่าทำรถผมดิ
พักเที่ยงครับ ก็เลยยกหัวไว้ มันร้อน
อะไรมันร้อน
รถมันร้อนครับ อยู่ใต้ดวงอาทิตย์มันเลยร้อนครับ
จอดร่มขนาดนี้นะร้อน
ไม่ ตอนทำงานไงครับ
โอ้ ว่างไม่ได้เลยหมอตาลนี่ เดี๋ยวก็ทำนั่น เดี๋ยวก็ทำนี่ ดูสิ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ทำเลยเนาะ ทำได้ตังค์
โอ้
เหมือนผู้ชายเลย เดินถือแต่โทรศัพท์ ได้กี่เที่ยวแล้ว
โทรศัพท์มือถือ
ได้กี่เที่ยวแล้ว
ได้ 14
14 แล้วนะ
นั่นแหละ
ยะ ผมเพิ่งได้เก้าเอง
นี่ได้เก้า ต้องก็หก
นี่ไงตัวในกระป๋อง
นั่นแหละ เก้าอะไร 10 กว่าแล้ว